อ้าวทริปที่สองมือนี่ทีมงานมัดฉา ลำพึ่ง เมื่อเช้านี้ใส่ไปแล้วต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ มื้อนี้จะมายามกันแล้วยามเบ็ดกัน เบ็ดปลาไหล เนื้อหมูมักพิเศษ
ใส่ไข่หน่อยนึง
ทางนั้นบ่มีป่ะ ปัญหาบ่
นี่ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
ทางนี้
จริงเลย
โอ้ เนี่ยได้การดูเนี่ย สายเก่งจริงๆดิ
ดึงของหัวแล้วคาดว่า
ใส่เผยโฉมหน้ามันขึ้นมา
จับมาแล้วก็ปล่อยไว้ที่เดิม แล้วก็จะลงน้ำไปอีกเหมือนเดิม
ป่า เมื่อวานนี่พลาดไปแล้วเมื่อนี้ คิดว่า บ่มีพลาดเพราะว่าเราไปเปลี่ยนอุปกรณ์ของเรามาใหม่
ไงวะ
เอาตัวน้อยลงก็เก่าตัวเบ็ด
ลึกไหมพี่อย่างนั้นน่ะ
ยังไงอะ
ตัวเบ็ดน้อยลงก็เก่าเพื่อสิให้มันกลืนได้ลึกบ่ให้หลุด เมื่อวานนี้เรามีประสบการณ์มาแล้ว เบ็ดตัวใหญ่
แต่ว่ามันคือบ่เสียง
มันบ่เถียง นั่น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  นั่นหัวตัว เฮ้อ โอ้ฟอเขียนนี่บ่
เอ๊ะตัวมันอ่ะ โอ้เสียงเงาลืมไป
นั่นเด้นั่นเด้ กำคอมัน
นี่ละพี่น้องของแท้
หาไปหาไป ต้องรุ่นนี้
มือมาถุงมือมาด้วยอ่ะ เฮ้ยหลุดแล้วป้อม
เฮ้ยมือหลุด
ปลดแล้ว เฮ้
นี่นะครับ
ย โอ้ยมันเย็นหน่อยดอกผู้เฒ่าปานเนี่ย
ของแท้
ฟับลงถุงไปแล้ว
มาสองไหมมา
เบรกไว้ครับช่วงนี้เดี๋ยวเข้าไป พาไปรุ่น
เนี่ยเหรอ ชุดเนี้ยเหรอ
อันต่อไปอีกชุดขาวๆอ่ะ กินลึกเมื่อแล้วตัวนี้ตัวที่สอง สงสัยสิมีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้หญ้า
เห็นแล้วครับตัวนึง
โอ้เย็นหน่อยวะ
ขึ้นมาแล้วครับลูกเอียนครับ ลูกเอียนลูกเอียน
นี่เย็นหน่อยวะ
มาเบิ่งพอเอียนบ่เนี่ย นี่คือลูกเอียนครับลูกเอียน
โอ้ก็มาผูกตรงนี้อีกตัว โอ้เย็นหน่อยวะผู้เฒ่าได้เย็นหน่อยนี่ละดูเขาว่าแข็งเนาะ ยำไงคือว่าละ สอดเจดีเลยเบ็ดอ่ะ
นู่นนู่นนู่นมันเราพ่อเอียนแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกทางนี้ครับ เขาบอกว่าทางนี้โตใหญ่ว่าสั้น ใส่เบิ่งกันนะ
ไม่มี มีดปล่อยเลยเอาคัตเตอร์มา นู่นสีคัตเตอร์อยู่นู่น ได้จะกล้อง
ญาติเบ็ดว่าป้อม
ญาติ มีเสียงมีเสียง
มีเสียงมันวะ ว่าพี่ยุงเทิงพี่ ยินเสียงพวกๆอยู่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเบิ้งอีแล้วคันอยู่เถิงอ่ะ
จริงที่อยู่ข้างบนผมเดินขึ้นข้างบนเนี่ย เอาถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ
เฮ้ย
จากกูได้ยินเสียงซื่อๆ
แล้วเลยอยู่ข้างบนแหละ
เห็นมึงเห็นเสือกบ่มึงทราบหาเสือก
แบกมาก็ได้พี่
โอ้มีเสียงครับมีเสียง แต่ว่ามันอยู่ใสวะ
มึงดูนั่นละ บอกแล้วว่าไม้นี่กูอยากโชว์ป้อม
น้ำเย็นดีแท้
โชว์ไม้เด็ด
โอ้หูพอดี
หูหยังล่ะ
เย็น
ปล่อยเลย
ไม่ทราบแต่ว่าลมนี่โป้อยู่
อ๋อ ได้ละ เป็นสีไหน
ใช่
โอ้มึงแก่ดิ
มันหลุด
โอ้เก็บกูปล่อยเสียกเนาะไปไหน โอ้มันก็ไปเรื่อยตัวสนะ
มาช่วย
มันหยาดอยู่บ่มันหยาดอยู่บ่
ยาก
เออ
มาช่วยดึงอยู่ไหน
ดึงหยาเลย
เอาใส่เชือกมา
ตัวนี้ บ่น้อยแล้วเนี่ยเบิ่งจากลักษณะแล้ว
บ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่แม่นบ่
พอประมาณนี้ละ คันใหญ่ก็จะรุ่นค้านี่ละ
พูดอยู่ด้วยถูกต้อง นี่เชือกลงไปดิ
เห็นแล้ว
เห็นหยัง
เห็นเสือก
บ่อยากเห็นเสือกเห็นอยู่แล้วอยากเห็นเอียนน่ะ เขาหู้สิป้อม
เสียนหน่อย
โอ้ยมันเป็นเล็กเกิน
โอ้ยน้ำยากพี่น้องเอ้ยเอียนไง นี่ละ คุณนะ ขาโคกคุณ
ไปเลย
ไว้
เชือกยังไง
นี่เดี๋ยวตัวมันน่ะโอ้บ่แม่นแดดแดด
นู่นน่ะอยู่ตรงขามึงน่ะ
เดี๋ยวหาเชือกก่อน รอ
ยังสูอยู่ยังสูอยู่
แม่นบ่ล่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้
บ่แม่นดึงหญ้า
นู่นตรงขามึงเลย เดี๋ยวกูจับเองตรงนี้
ไปนี่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวดึงเชือกนะ โอ้ปลาตัวนี้ไหม กินยากเลยพี่น้อง
หญ้าไส้เนาะ
แต่ละตัวมัน
นี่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 อยู่นี่
โอ้ เห็นตัวยัง
ยังดึงอยู่โอเคมานี่แล้ว
กูบอกว่ามันอยู่ขามึงนนตั้งแต่ทีแรกแล้ว เออไปแล้ว
เดี๋ยวนะเชือกไปมันไปอีกก็ดิ มันไปตามเชือกก็ดิ
อย่าปล่อยส่วนเสียกนะ
ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
ตัวนี้มันต้อง
น้องโลอ่ะ กูยามคือได้ตัวน้อยวะ
นี่ไง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หอดใส่แล้ว
ดึงหญ้าเลย
เอาวะจะไปเจอตัวด้วย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าตัวใหญ่
จับนิ่มๆตัวจริงหายไปแล้ว
มีเจ็บไหม
ลองดูกูจกน้ำดู
มันจะบ่หอดพี่แล้วบ่ผู้เฒ่า
ตรงนั้นอ่ะใหญ่
นั่น
โอ้ยมึงจะท่วงแรงสิ
ไหนอ่ะ
อย่าปล่อยเชือกเด้อป้อม
โอ้โหบักยางเล็กเลยวะ
ไอ้ตัวปลา
เอาเชือกมา
เนี่ยโอ้บักไงแท้วะ
ตัวใหญ่ไง
ไหนล่ะเนี่ยโอ้ลอยลอยพูดแล้วคืนป่ะ
เราจับเชือกอยู่
เนี่ยนะ
จับไปเชือกก่อน
นั่นนี่โอ
ยัง้ไงอ่ะ
พี่ผู้เฒ่ากำไว้
เอาปล่อยมือนี่ปล่อยเลยมือเนี่ย
ห่างนู้นน่ะ
จับได้ยัง
ถอยขึ้นแล้วผู้เฒ่า
จับได้ยัง
ยังบ่ได้ยังบ่ได้
เริ่มคืนกลับมาแล้ว
นั่นน่ะหางมันจะเกี่ยวมือเจ้าดิ
อีกไว้แล้วปล่อยรถบัดน่ะคุณเลี้ยว
เอาเจ้าปล่อยบัด ทางเจ้าปล่อย
ไปยัง
ปล่อย
นั่นน่ะโอ้ยมันบ่น้อย มัดฉาลำพึ่งอะ ไม้เด็ดไม้เด็ด
หากินทุกรูปแบบวะ
โอเคครับได้2ตัวแล้ว3ตัวแล้ว พอผิดหวังครับไม้เนี่ย
เอาแบกใหม่เอา
เดี๋ยวเบิ้ง
น้ำเย็นจะนอนแช่เลยวะ
เราตีแปลงกันก่อนดีกว่า
เนี่ยหลังนึงบ่นี่
ยามเบิดแล้วแถวไหน
โอเค เบิ่งไม้หลังจาก ได้ตัวใหญ่มาเข้ากับมาเจออีกแล้ว อีกหลังหนึ่ง
มาดึงก่อน
หลังแย่งกันอยู่กับ
เงา
ผู้เฒ่า
ยกเบิ้ง
เฮ้ยมึงจะดึงขึ้น
นั่นได้ตัวมาแล้ว
มันเป็นธรรมดาผู้เฒ่าใบอันใดเป็นอันนั้นละ
ของน้อยบ่ เขาเรากินดูพลอยตัว
โอ้ห่างไปกินเฮ้ยออกพี่เลย
โอเคครับ ไม้เด็ดที่เด็ด ปลาผักบุ้ง น้ำอุจุ
เฒ่าใบเป็นเรื่อง
น้ำอุจุคืออูปลา นิ่ง
เกิดขึ้น
แต่ว่าไม้นี่ระวังให้ดีดิ
ฮะ
เพราะว่ามันหกเนาะระวัง
พูดหนักเชียงจริงๆพี่น้องครับ พิสูจน์เลยหลักฐาน
เอา
สวยดิจะถอยหลังเดินวิ่งกลับอยู่แล้ว
ชักแล้วล่ะว่ามันตัวเนาะ
นี่ครับ
โอ้ มีปัญหาครับ มีแต่หญ้าติดมาแสดงว่ามันกิน ปูกินปูลากไปกินไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนแง่กันเดี๋ยวไปเบิ้งอันต่อไป โอ้เยอะ มีทุกไส้เนาะทางนี้ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อย แต่ฟังทางพุ่นก็ เท่าๆรุ่นตัวงามๆ
เอาไปคุณจะมีอีกเดียว บ้านเบิดหรอ
โอ้อันนี้ไม่มีปัญหาครับหอดหลังสุดท้ายแล้ว อิจัดว่ามีหยังเกิดขึ้นเลย ไปกลับอ่านไว้ หาที่พักเข้าบ้านนี่ โอเคเดี๋ยว รอบต่อไปเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึง
ประมาณบ่าย 3
โอเค